อ่ะ ภาพเมื่อกี้มันไม่มีอ่ะที่วงกลมได้อ่ะเอาไม่เป็นไร อ่ะ ไปดูภาพอื่นแทน ภาพนี้มองไม่เห็นเลย อ่ะอย่างภาพนี้ล่ะ เห็นอะไร
หมาลายหมาลาย
เห็นอะไรในภาพนี้บ้าง
ม้าลายครู
เห็นสิงโต เห็นสิงโต
ม้าลาย
เห็นสิงโต
ม้าลายกับสิงโต
เห็นม้าลายกับสิงโตถูกป่ะตรงไหนคือสิงโตเนี่ย
ตรงกลาง
สิงโตตรงกลางเลยอะ
ตรงกลาง
จริงๆแล้วถ้าเรามองเปรียบเสมือนไอ้ตรงเนี้ยคืออะไรคะเนี่ย เหมือนหูของม้าลาย
ลูกกระแตไอ้ลูกกระตา
มันคือหูของม้าลายป่ะ แต่พอดูเผินๆแล้วมันกลายเป็นอะไรเนี่ยเป็น
ใช่ครับ ตา
ตาของสิงโต
มีตรงนี้คล้ายๆโลมาด้วย
ตรงไหนคล้ายโลมา
ไหนอะ
เงา
เป็นเงาเงาเพื่อนบอกว่ามีเงาโค้งๆเหมือนโลมา
ใช่ครูผมก็เห็นนะมันมีโลมาอยู่เลย
ฝั่งเนี้ย
มีอะไรอีก
มา
เห็นนกไหมมีนกด้วย
นกแก้ว
เห็น
เห็นครูเห็น
นกแก้วหรือนกฮูกไม่รู้สีขาวๆอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงหลังม้าลายตัวเนี้ย
ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
มีอีกไหมมีอะไรอีก
ดูก่อนนะครู ตัวลาย
ทำไมมันลายมันทำท่าแปลกๆวะครู
เลยอะ
ม้าลาย
ตรงพื้น กลมๆ ปากม้าลายเหรอครู
โอเคมองภาพนี้แล้วรู้สึกยังไง
มองภาพนี้แล้วรู้สึก ไม่รู้ว่าครู แบบนึกไม่ออกอะ
ภาพนี้แล้วดู
แยกไม่ค่อยออกอะครู
เห็นภาพนี้แล้วดูงงเลย เห็นเป็นภาพ
แยกไม่ค่อยออกเพื่อนบอกว่าแยกไม่ค่อยออก
เป็น
ตาลายเพราะอะไรอันนี้
ภาพเป็นสิงโต
เนี่ยเนาะ ประมาณนี้นะคะทีนี้เรารู้แล้วว่าภาพลักษณะมันมีหลายลักษณะให้เรามาสื่ออารมณ์ดูจากภาพพวกเมื่อกี้ก็ดูสื่ออารมณ์หลายๆอย่างทีนี้เรามาดูภาพในเนื้อหาเราบ้างเขาบอกว่า มันให้ความรู้สึกเคลื่อนไหวหรือมีจังหวะแล้วก็เว้นระยะต่อเนื่องของเส้นสีพื้นผิวหรือทัศนธาตุอื่นๆให้มีจังหวะเหมาะสมกลมกลืนสวยงามโดยต้องคำนึงถึงพื้นที่ว่างด้วยซึ่งนักเรียนอาจจะจัดจังหวะตำแหน่งเมื่อกี้เป็นจังหวะของภาพอันนี้เป็นจัดตำแหน่งของภาพนะจัดจังหวะตำแหน่งของภาพเป็น2ลักษณะคือ1จังหวะที่เท่าๆกันเป็นการจัดภาพให้มีระยะเท่าๆกันซ้ำๆกันประสานต่อเนื่องไปในทิศทางเดียวกันเช่นดังนี้ค่ะ ภาพที่1คือจัดจังหวะภาพหอย ภาพหอยที่วางเรียงกัน3ภาพสีเหมือนกันไหม สีเหมือนกัน วางเรียงเท่ากันไหมระยะ
เข้ากับ
เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นแบบนี้เป็นลักษณะการจังหวะของภาพที่เท่าๆกันต่อไปเป็นภาพรูปปั้นลิงดินเหนียว ปั้นออกมาเหมือนกันเลยใช่ไหม เท่าไหมเนี่ยอันเนี้ยเรียงก็เท่าลักษณะโค้งองศาก็เท่านะคะต่อไปภาพที่3ภาพพิมพ์มือภาพพิมพ์ลายค่ะภาพพิมพ์ลายลักษณะคือเท่ากันเป็นดอกเหมือนกันเลยเรียงต่อกัน เธอเคยตัดโมบายไหม เคยไหม ตัดโมบายที่มีลักษณะเรียงตัวกันโดยการพับพับพับแล้วตัดออกมาจะเหมือนกันทุกด้านเลยทีเดียว
เคย เคยผมเคยครับ
เคย นั่นแหละคือลักษณะของภาพที่อะไรกันคะจังหวะที่เท่ากัน
เท่ากัน
ต่อไปการจัดจังหวะไม่เท่าบ้าง ไม่เท่ากันเป็นการจัดให้มีการสลับสับวางโดยให้มีเส้นรูปร่างความหนาความบางไม่เท่ากันนะคะจัดสลับสับวางแล้วก็ไม่เท่ากันแม้แต่อ้วนแม้แต่ผอมแม้แต่สี ไม่เท่า และก็ให้เรียงแต่มีความอะไรที่เหมือนกันอยู่แต่ยังมีความสัมพันธ์ที่จังหวะต่างกันอยู่นะคะ ซึ่งอาจทำให้เกิดความรู้สึกที่ตื่นเต้นหรือล่าเริงขึ้นมาแจ่มใสถ้าแบบนี้มันจะดูเรียบร้อยเรียงเป็นแนวเดียวใช่ไหมแต่ถ้ามันเกิดการสลับกันมันจะดูสนุกขึ้น และดู ลายตาดูหลากหลายบันเทิงมากขึ้นเช่นภาพนี้ตุ๊กตาดินเผา มีหลายรูปร่างใช่ไหมคนอ้วนอ้วนอ้วนเหมือนกันเลยใส่เสื้อผ้าต่างกันแต่มีท่าทางต่างกันเห็นปะแต่เขาก็ยังเอามาเรียงสลับสับหว่านเป็นจำพวกเดียวกันไหม จำพวกเดียวกันอยู่ นะคะหรือจะเป็นภาพนี้ จังหวะที่ไม่เท่ากันของภาพแมวแมวนั่งอยู่บนกอหญ้าแต่กอหญ้าสีเหมือนกันไหม แมวสีเหมือนกันไหม
ไม่ ไม่
ความสูงความต่ำแมวเหมือนกันไหม การจัดของภาพลูกการจัดของภาพตำแหน่งของแมวอยู่เหมือนกันไหม ไม่เหมือนนะดาวก็ ไม่เหมือนดาวยังพลิกซ้ายพลิกขวาอยู่เลยใช่ป่ะอันนี้คือตำแหน่งไม่เหมือนละผีเสื้อ อันนี้ต่างอย่างเห็นได้ชัดกอหญ้าเหมือนกันไหมเนี่ยไม่เหมือนผีเสื้อดอกไม้ ลักษณะตัวผีเสื้อเหมือนกันแต่ผีเสื้อหันหัวเหมือนกันไหม ไม่เหมือนสีก็ไม่เหมือนแต่เป็นจำพวกอะไรเหมือนกัน ผีเสื้อ ดูแล้วเป็นผีเสื้อแพทเทิร์นเดียวกัน นะคะทีนี้ต่อไปกิจกรรมที่2ให้นักเรียนสร้างรูปภาพนะคะสร้างรูปร่างรูปทรงโดยใช้จังหวะให้เหมาะสม นะคะแล้วตอบคำถามด้านล่างนะคะตอบคำถามด้านล่างว่าชื่อภาพว่าชื่ออะไร จังหวะเป็นแบบไหน นะคะแล้วก็รู้สึกต่อผลงานตัวเองยังไง ให้นักเรียนสร้างรูปภาพนะคะสร้างรูปร่างรูปทรงไม่ใช่รูปภาพรูปร่างรูปทรงรู้จักรูปร่างรูปทรงไหม รู้จักไหมคะภาพรูปร่างรูปทรง รู้ไหมคะ
รู้จักครับ
โดยมีลักษณะบอกอยู่ว่าให้นักเรียนสร้างรูปร่างรูปทรงที่เป็นจังหวะที่เท่ากันหรือไม่เท่ากันนะคะให้เลือกแค่2จังหวะนี้นะจะสร้างแบบเท่ากันหรือไม่เท่ากันให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง นะคะให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะ วาดที่เป็นรูปร่างรูปทรง ที่เท่ากัน ที่เท่ากัน หรือไม่เท่ากัน ให้นักเรียนสร้างรูปร่างรูปทรงที่เท่ากันหรือไม่เท่ากันมาเนาะ เป็นยังไงนะ ครูขอยกตัวอย่าง แป๊บหนึ่งนะ เอาอะไรดี รูปร่างรูปทรงก็คือต้องมีรูปร่างรูปทรงที่ชัดเจนกลมก็กลมเหลี่ยมก็เหลี่ยม มีมุมก็มีมุมอะไรแบบเนี้ย เข้าใจปะเนี่ย เอาเขาเรียกภาพอะไรนะที่มันเป็นลายๆอ่ะลายๆทั้งผืนอ่ะ ภาพอะไรบาติกเหรอ ภาพแบบโบฮีเมียมเหรอ อ่ะ สร้างนะอ่ะครูขอยกตัวอย่างให้ก่อนนะประมาณนี้ค่ะเด็กๆดูนะเห็นหน้าจอครูไหม เนี่ย ลักษณะเป็นรูปร่างรูปทรงเห็นป่ะ จะเป็นเหมือนหรือต่างกันก็ได้อันเนี้ยนักเรียนคิดว่าลักษณะแบบนี้เท่าหรือไม่เท่า เหมือนลายกระเบื้องอะถ้าลายกระเบื้องนี่เท่านะเพราะมันรูปซ้ำๆกันเห็นป่ะและเห็นรูปขวามือที่มันเลื่อนอยู่นี่ไหม พวกนี้ก็เป็นรูปร่างรูปทรงให้นักเรียนวาดออกมา นักเรียนหนูดูก่อนนะใครที่ไม่ดูแล้วทำมาผิดนะคะ ดูก่อนนะ ลักษณะรูปร่างรูปทรงเป็นยังไงและให้นักเรียนบอกคุณครูว่าที่หนูสร้างมามันเป็นลักษณะเท่ากันหรือไม่เท่ากันหรือไม่ก็ดูตัวอย่างในหนังสือก็ได้นะในหน้าที่7ดูตัวอย่างหน้า7หน้า6ก็ได้เลยนะคะหน้า6หน้า7วาดมาได้หมดเลยจะวาดอะไรมาให้มันเป็นรูปร่างรูปทรงนะคะจะเหมือนกันหรือต่างกันยังไงก็ได้ รูปร่างเท่าหรือไม่เท่าก็ได้สร้างมาค่ะ วันนี้ขอภาพนี้ระบายสีให้สวยงามด้วย หมดเวลาพอดีเลยว่ะ ภาพนี้ก็น่าคิดเนี่ยภาพเนี้ยเห็นไหมเห็นจอครูป่ะ นี่เลย นี่อย่างภาพนี้เห็นไหม ลักษณะของภาพ นะคะหนูใส่สีได้นะเห็นว่าภาพเป็นคลื่นแต่เขาใช้รูปร่างรูปทรงเห็นไหมมีตั้งหลายแบบ นะคะมีตั้งหลายแบบ เห็นไหม นี่บ้านเหมือนกันเลย ดูสิ อันนี้ใส่สี ให้ระบายสีลงไปด้วยนะคะ ไหม อันนี้ก็หลายๆคนวาดนะคะเขาก็ส่งมา เห็นป่ะนี่ใช้ลายเส้นทั้งนั้นเลยค่ะใช้ลายเส้นทั้งนั้นเลย นี่ดูภาพนี้แล้วรู้สึกอะไรภาพมีมิติไหม นี่แค่เนี้ยอันนี้ก็เป็นภาพมือใช่ป่ะแต่ว่าเราต้องการภาพแบบไหน ให้นักเรียนวาดมา ลักษณะจะเอาแบบนี้นะคะแบบจังหวะไม่เท่าหรือจังหวะแบบเรียงต่อๆกันเท่าๆกันก็ได้นะคะวาดมา ระบายสีด้วยนะคะ จะเลือกแบบเท่าหรือไม่เท่านะคะจัดจังหวะแบบเท่ากันหรือไม่เท่ากันให้เลือกมาแบบใดแบบหนึ่ง เอิญเอ้ยหนูไม่วางบนโต๊ะกันหรอหนูวางที่ตักมันวาดถนัดแล้วน่ะ
ถนัดแบบเนี้ย
ถนัดแบบนี้อีก หนูวางบนโต๊ะสิลูกครูเห็นไปวางบนตักกันมันถนัดแล้วน่ะ แม่ทำทัดไข่อีกไหมเอิญเอ้ย
ทำครู
ทำวันไหนอ่ะ
ทำได้ทุกวัน
อยากกินอ่ะ ชิ้นกี่บาทเนี่ย มีบราวนี่ก็มีทัดไข่ปะ
10 บาท
ทาร์ตไข่
ทำทุกวันไหมทำทัดไข่กับบราวนี่อ่ะ
ครูเบลนี่ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำแล้วหรอ กินทัดไข่
ทาร์ตไข่อยากกินอยู่
ครูมันเป็นขนมปังช็อกโกแลตอะครู
ขนมแตง อ่ะขนมแตงไง เอาแตงมาทำ
ไม่ต้องซื้อ
อยากกินทาร์ตไข่สัก50 บาทอย่างเงี้ยเอิญเอ้ย
ชิ้นละ50 บาท
แม่ทำไหมน่ะ
กูอยากกิน
หืม
ครูเขาอาจจะขายชิ้นละ50 บาทก็ได้นะ
แม่เขาชิ้นละ10 บาท ทำวันไหนทำวันไหนบอกแม่บอกครูด้วย
ครูทำได้ทุกวัน
ทำได้ทุกวัน ก็สั่งน้อยอ่ะเดี๋ยวมันจะไม่คุ้มค่าขาทำอ่ะ อุ้ยมดเต็มเลยต้องเอายาไปฉีด
ครูอันนี้หน้าที่เท่าไหร่
หน้าที่8
หมดเวลาแล้วนะครู
อือหือ เสร็จไหมเนี่ย
หมดเวลาแล้วเสร็จแล้วครู ออกเลยเหรอครู
เดี๋ยวก่อนสิคะแหม พรุ่งนี้ เด็กๆเตรียมกระดาษสีฉีกๆมาด้วยนะเราจะทำภาพปะติด เห็นในหนังสือป้าเขาบอกให้นักเรียนทำภาพปะติดในหน้าที่9อะค่ะ เนาะ
โอเคค่ะ
เตรียมกระดาษสีฉีกๆมาเลยนะพรุ่งนี้จะมาทำภาพปะติดวันนี้สั่งเป็นการบ้านไปเลยจ้าไปนั่งวาดหน้าที่8มาระบายสีมาให้เรียบร้อยพรุ่งนี้จะตรวจนะเดี๋ยวจะให้ถ่ายรูปส่งในคลาสรูมนะคะ รู้เรื่องไหมเนี่ย
เป็นกระดาษ
รู้เรื่องค่ะ
เป็นกระดาษ A4 ได้ไหมครู
อะไรนะ
เป็นกระดาษ A4 ได้ไหมครับ
กระดาษ A4 มันมีสีเหรอ มีสีอื่นไหมอ่ะ
กระดาษสีแล้วก็อะไรบ้าง
ก็กระดาษสีนี่แหละกระดาษสีกาวกระดาษสีแล้วก็กาวลาเท็กซ์
ครูกระดาษสีกี่แผ่น
ตามมา
กระดาษสี
กาวอะไรกาวธรรมดา
กี่แผ่น
ได้
กาวแท่งได้กาวแท่งก็ได้ถ้ามันติดอยู่อ่ะ
ครูกระดาษสีกี่แท่งครับ เอ้ยไม่ใช่ดิกี่แผ่นครับ
เอาแล้วแต่เธอเธอจะเอามาสร้างเป็นรูปอะไรอะเบต้าแล้วแต่เธอเลยความสะดวก
9 แผ่น
โอ้ยเยอะไปพ่อคุณจะมาทำอะไร9 แผ่นอะ
มาวาดรูปครับ
กระดาษสีเอามาปะติดเดี๋ยวเราจะเอามาฉีกฉีกฉีกทำเป็นกิจกรรมปะติดไง
แต่
สงสัยจะ
โอเคนะคะเอาไปทำเป็นการวันนี้มีการบ้าน2งานก็คือ1คณิตศาสตร์2วาดรูปนี้ให้เสร็จระบายสีด้วยนะคะมี2อย่างนะ แล้วก็พรุ่งนี้เตรียมกระดาษสีมาด้วยเดี๋ยวให้ไปพักแล้วนะคะ
ไม่เช็คชื่อแล้วเหรอครับ
3:30 แล้ว ไม่ยากนะมันง่ายๆอะไรนะบายเช็คชื่อก่อนลืมเลย
ไม่เช็คชื่อเหรอครับ ไม่เช็คชื่อเหรอครับ
เช็ค
โอ้คนออกก็ครูเดือด17
บอกแล้วให้อยู่ยันจบ
เหลือ17คนนะครู
อยู่แค่นี้ก็อยู่แค่นี้ค่ะ
คน เช็คแค่นั้นเช็คแค่ไหนแค่นั้นใช่ไหมครู
ฮะ
เช็คแค่ไหนแค่นั้นใช่ไหม
ใช่ อันดาไม่เข้าเลยจ้ะ วันนี้ ขนมผิง
มาค่ะ
อธิวรา อธิวราอนาวิน อนาวิน
มา ครับ
ธนารักษ์
มาครับ
มาครับ
ชนิชา
มาค่ะ
ธนกฤษ
มาค่ะ
พิรภพ พิระภพ พีรพัฒน์ พีรพัฒน์ นางแอลออกไปก่อนเลยจ้า อารัชยา
มาค่ะ
อรัญชลี
มาค่ะ
พิมวรัน
มาค่ะ
สุพนัท สุพนัท เอาข้ามไปก่อนจ้าบิงโก พิมชนกวิเศษนันท์ พิมชนกเวียงอิน
มาค่ะ
วภัสรา
มาค่ะ
พิชยธิดา
มาค่ะ
ชยาภา
มาค่ะ
นิพิษพล เข็มจิลา
ครูออกได้เลยใช่ไหม
นิพิษพล ชนาทิพย์เช็คแล้วไปได้เลยค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับครู
เรวุฒ
อ๋อไม่ปิดก่อนแล้ว
เบนเทน นันทิการ นันทิการอ้าวหาย ณรงค์ศักดิ์ อ้าวหาย ภัทราวุฒิ หายหมดเลยอาภูภูมิ
มาครับ
รณชัยอ้าวหายเหมือนกันฟ้าใสลา เอาไป